สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมก็จะมารีวิว gaerne gx1 enduro นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นพื้น enduro ต่างจาก gx1 ทั่วไปนะครับ คู่นี้เป็นปี 2021 นะครับ ก็จะเป็นตัวข้อโยกนะครับ มีน้ำหนักเบา เป็นข้อโยกนะฮะ ซึ่งก็จะยืดอายุการใช้งานของตัวพลาสติก ที่ไม่ต้องบิดงอมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็บังคับให้ข้อเท้าเนี่ยบิดงอได้แค่จำกัดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้เป็นของ forma terrain tx นะครับ ซึ่งเป็นข้อหมุนมีจุดหมุนเป็นโลหะนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็ได้ขายไปแล้ว วันนี้ก็จะมาพูดเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะครับ ระหว่างรองเท้า 2 รุ่นนี้นะฮะ ซึ่งราคาเท่ากันเลย ก็จากประสบการณ์การใช้งานนะครับ forma terrain tx เนี่ยก็เป็นรองเท้าที่มีขนาดใหญ่แล้วก็หนัก แล้วก็ค่อนข้างเทอะทะนะฮะ ซึ่งก็เหมาะกับคนที่ขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ <laughs> ซึ่งขาผมไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ซึ่งรองเท้าที่มีน้ำหนักมากนี่ก็มีผลต่อการขับขี่มากๆเลย ก็ตัว gaerne gx1 เนี่ยก็จะข้อดีคือจะเบากว่านะครับ แต่ว่าก็จะเป็นข้อโยกแทนนะครับ ซึ่งจะไม่ใช่ข้อหมุน ซึ่งข้อโยกเนี่ยก็ผมคิดว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้าเราขยับข้อเท้าโยกข้อเท้ามากเกินองศาที่เขาให้มานะครับ มันก็จะเกิดการบิดงอของพลาสติก ก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานก็จะสั้นกว่าที่จะเป็นข้อหมุนของ forma terrain tx นะครับ แต่ก็ได้น้ำหนักที่เบากว่านะครับ ซึ่งมันก็เหมาะกับผมที่แบบต้องการรองเท้าที่เบาคล่องตัวกว่านะครับ เพราะว่าเวลาใส่รองเท้าที่มันหนักๆเนี่ยมันก็รู้สึกว่ากินแรงไปเยอะเลยนะครับ จะเหนื่อยไวมากเลยเวลาขับขี่ Enduro โอเค แล้วก็พูดถึงเรื่องวัสดุนะครับทราบมาว่าตัวกิฟล็อกสายนะฮะเป็นตัวเดียวกันกับรุ่นท็อปๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น SG หรือ GS วะ นั่นแหละครับ SG 12 นะฮะ แล้วก็พวกรุ่นท็อปๆต่างๆ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตัววัสดุเนี่ยใช้เกรดเดียวกันกับตัวท็อปๆไหมนะฮะ เรื่องเนื้อพลาสติกหรือว่าพื้น แต่เท่าที่รู้คือก็อย่างว่านะฮะ กิฟล็อก แล้วก็ตัวแผ่นเหล็กด้านหน้านะฮะ แผ่นเหล็กหน้าเท้านะฮะ ก็เป็นตัวเดียวกันนะฮะ แล้วก็เรื่องของการที่ gaerne ทุกคู่ผลิตที่อิตาลีนะฮะ ก็เป็นความเชื่อมั่นเชื่อใจระดับหนึ่งนะครับว่างานออกมาเนี้ยบนะครับ เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ผลิตที่อิตาลีนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม โอเคสรุปนะครับ gaerne gx1 นะครับ ก็จะได้ความเพรียวสวยแล้วก็เบานะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อโยกนะครับ อายุการใช้งานก็จะไม่เท่าข้อหมุนของ forma terrain tx นะครับ ส่วน forma terrain tx ก็จะ อายุการใช้งานก็น่าจะยาวนานกว่านะครับ ด้วยความเป็นข้อหมุนนะฮะ แล้วก็ข้อเสียคือมันหนักนะฮะ หนัก เรื่องของระดับความปลอดภัยผมคิดว่าไม่ต่างกันครับ เพราะว่าการหักงอของรองเท้านี่คือยังทำได้อยู่นะครับ แค่ว่า ดามแล้วก็บล็อกองศาในระดับหนึ่งแค่นั้นนะครับ แต่การหักงอของรองเท้านั้นยังทำได้อยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ระหว่าง2รุ่นนะฮะ ราคาเท่ากัน ก็ตัดสินใจเลือกเอาครับว่า รับกับ ความหนักหนาได้ แล้วก็ แลกกับความทนทาน หรือว่าจะ เอาเพรียวเบา แล้วก็ เป็นข้อโยกที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ สวยครับ ผลิตที่อิตาลี โอเค วันนี้สวัสดีครับ